AUDI FAMILY
ดีค่ะ ตอนนี้เกิดศึกแย่งชิง เตียงสองชั้นจะนอนข้างบนนะคะทุกคน ออดี้
Yes Yes
ก็ออดี้มาช้า งั้นก็ขึ้นไปนอนกันสองคนเลยลองดูดีได้เปล่า ลองดู ออดี้อย่างแงค่ะ พี่ออโต้ พี่แงจริง พี่อ เดี๋ยวเดี๋ยว ออดี้ ออดี้ขึ้นไปเลยขึ้นไปแย่งเลย พี่ออโต้ พี่ออโต้ต้องเป่ายิงฉุบก่อนไม่ใช่เหรอที่เราคุยกัน
ไม่ได้เป่าไม่เป่า
อ่ะแล้วคืออะไรอ่ะ
เออถ้าใครมาถึงก่อน
ใครมาถึงก่อนทำไมนะ ไม่เอาไม่ใช้ความรุนแรง ไม่ใช้ความรุนแรง ป๊าป๊าตัดสินเลย ป๊าป๊าตัดสินเร็วๆ ป๊าป๊าตัดสิน เป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบ เป่ายิงฉุบห้าเป้าใครชนะ อ่ะหนึ่ง ปังยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ เป่ายิง ฉุบอังยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
เรียกใหม่ ยางยิง
ยาวปากกระเป๋ายิง
ยางยิงยาวแล้วเป่ายิง
อ๋อนี่ก็ออกแต่กันไกลอะ
ยาง
ตบหยุด หยุด แม่ตัดสินเอง ออโต้นอนข้างล่าง
ไม่เอาค่ะ
ออดี้นอนข้างบน พี่ออโต้พี่ออโต้ต้องเสียสละไงเข้าใจเปล่า ไม่ถ้าอย่างนั้นก็นอนข้างบนสองคนไหนลองดีได้ปะ ลองลองดู พี่โต้นอนสองคน
ไหนดูข้างล่าง
พี่โต้กับ ออดี้นอนสองคนไหนดูดิ มันนอนมันมันเหมือนกันเลยเดี๋ยวเราก็ปิดม่านไงจบเป้า
ไม่แต่ว่า พี่นอนข้างล่าง
แต่ถ้าออดี้นอนข้างบนออดี้จะตกไง
ได้เนี่ยเอาที่สามารถตกได้เลยนะถ้านอนข้างบน
อืม เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะคะว่าใครจะได้นอนข้างล่างข้างบนนะคะ
เพราะว่าถ้าเอาที่ตกลงไปก็คือนี่
เดี๋ยวแม่แหม่มจะมาถ่ายให้ดูนะคะว่าใครได้นอนข้างล่างข้างบนนะคะไปขอไปตัดสินก่อน สรุปใครได้นอนข้างบนคะ
อ๋อนี่
สรุปออดี้ได้นอนข้างบนนะคะ
แล้วพี่โต้รู้ไหมคะว่าคุณนอนตรงไหน
พี่โตนอนตรงไหน
นู่น
ไหนแม่แม่ขอไปดูหน่อยพี่โตไปนอนห้องแต่งตัว เพราะอะไร
อย่างนั้นไปดูพี่โต้กันเลยค่ะ
ไปดูพี่โต ไปนอนห้องแต่งตัวทำไมก่อน
เออที่นอนดี
ข้างล่างก็ไม่นอนนะคะ ให้ป๊าป๊านอน
ที่เดิมคุณแม่คะ
ตรงโน้นยายนีนะคะตาดำพี่โตนอนนี่เหรอสรุป
คุณแม่คะที่นอนดีๆไม่นอน
มานอนห้องแต่งตัวนะทุกคน
คุณแม่คะ
เขาน้อยใจเหรอหรือว่ายังไงเสียสละให้น้องใช่ไหมคะ
พี่โต้
ไม่ใช่ครับเพราะว่าดีแย่ง
<laughs>
คุณแม่คะคุณแม่คะ
ค่ะ
ที่นอนดีๆไม่นอนค่ะ
ใช่ จะมานอนอะไรเนี่ย พื้นก็แข็งไปนอนกับยายนีนะตาดำนะ
เนี่ยคุณแม่ดูค่ะหัวโขกแป๊บเดียว ก็ตายแล้วค่ะ
อืม สรุปพี่อโต้ก็ยอมเสียสละให้น้องนะคะ โอเค
เย้
เป็นพี่ที่ดีนะคะ
แม่ไม่ใช่เป็นพี่ที่เก่ง
ดูหน้าคนดีหน่อย นี่เป็นพี่ที่ดีนะคะที่ดีใจไหมได้พี่พี่อโต้ใจดี ไปหอมพี่โต้หน่อย พี่โต้ให้น้องหอมไหม
อือ
ฮะ
หืม
ให้น้องหอมไหม
อืม
ไปแล้วไปแล้ว
พี่โต้ไม่ให้น้องหอมนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปส่งออดี้ขึ้นนอนกันค่ะ ไป
จับมือกัน
ไปส่งออดี้ขึ้นนอน
คุณแม่ค่ะดีกันไว้ค่ะกลัวตก
โอเค <laughs> มาค่ะ นอนได้เลยค่ะ ยังมีทรายอยู่ไหมอะ
ตอนแรกที่คุณแม่ไม่อยู่ที่ปัด ไปหมดแล้วแต่ตอนนี้
ไหน
นี่ค่ะ คุณแม่ไฟอยู่ตรงนี้
เราก็ปิดผ้าม่านเรียบร้อย
ตื่นมานะคะเราก็จะได้วิวแบบ
โอเค Good night นะคะ ออดี้ฝันดีค่ะ พรุ่งนี้เจอกัน บ๊ายบาย